เรื่องจริงผ่านจอ
ก็ยังได้อีก
โอ้ยตายตายตาย
ช่วงนี้เรามักจะเห็นว่ามีข่าวงูเข้าบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับ ซึ่งด้วยอากาศที่ร้อนแห้ง โดยสัญชาตญาณของสัตว์ก็มักจะหาพื้นที่ที่มีอุณหภูมิที่พอเหมาะ และถ้าหากว่าพื้นที่นั้นมีอาหารของงู ไม่ว่าจะเป็นหนูกบหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยแล้ว บ้านคนจึงเป็นเป้าหมายของงูครับ ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องงูอธิบายสาเหตุหลักที่งูเข้ามาอยู่ในพื้นที่ทั้งในบ้านและก็รอบๆบ้าน ส่วนใหญ่ก็เพราะว่ามาหาอาหารครับ โดยเฉพาะหนูและสัตว์ขนาดเล็กต่างๆนะครับ ซึ่งสัตว์จำพวกนี้ชอบอาศัยอยู่ในพื้นที่สกปรกหรือว่าที่รกร้าง ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือเราต้องกำจัดขยะเศษอาหารดูแลทำความสะอาดรอบบ้านเพื่อที่จะลดปริมาณหนูลงได้ ตัดปัญหางูเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านของเรานะครับ ส่วนอีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือการนำตาข่ายตาถี่มาล้อมรอบช่องทางเข้าบ้าน เพื่อป้องกันงูเลื้อยเข้ามาอยู่อาศัย แล้วก็ทำอันตรายสัตว์เลี้ยงของเราด้วยครับ และนอกจากงูที่เข้าบ้านแล้วนะครับ ในทุกๆปีเมื่อถึงฤดูร้อนช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม พื้นที่ในหลายๆจังหวัดก็มักจะเจอฝูงแมลงปีกแข็งบุกยึดบ้านครับ สร้างความเดือดร้อนอย่างมาก อย่างกรณีของบ้านหลังหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตอย่างไม่เป็นสุขหลังจากฝูงแมลงปีกแข็งนับล้านตัวบุกยึดบ้าน และก็วนเวียนกลับมาแบบนี้เป็นประจำทุกปี ไปติดตามสกู๊ปเรื่องจริงเรื่องนี้พร้อมแนวทางป้องกันกันครับ
หลายๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนและบ้านเรือนของชาวบ้านในจังหวัดศรีสะเกษ ปราจีนบุรี และราชบุรี กำลังถูกกองทัพแมลงปีกแข็งบุกยึดไปทั่วทุกตารางนิ้ว ซึ่งแมลงจำนวนมหาศาลเช่นนี้มักจะมาปรากฏตัวให้เราเห็นทุกๆปีในช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคมเป็นประจำนะครับ แต่มีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี สุดจะทนกับกองทัพแมลงพวกนี้แล้ว พวกเขาต้องสู้รบปรบมือกับพวกมันมาตลอด สิบหก ปีเลยทีเดียว
แบบหมามากเหมือนมันพึ่ง
การจัดการกับแมลงพวกนี้คือการฉีดพ่นยาฆ่าแมลงและเก็บกวาดไปทำลายทิ้ง คือสิ่งที่คนในบ้านหลังนี้ทำมาโดยตลอดระยะเวลา สิบหก ปีที่ผ่านมา พวกเขาต้องใช้ชีวิตอยู่กับกองทัพแมลงพวกนี้ให้ได้ และไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ถึงจะทำให้พวกมันไม่กลับมายึดบ้านของพวกเขาอีกต่อไป
อู้ขยะแขยง
อืม
รู้สึกว่า ก็นั่งกินข้าว เคยยกข้าวมากินกงเนี่ย
ค่ะ
กินไม่ได้อะ มันหลงหมดแล้ว
อืม
พอหลงกินข้าวไม่ได้ทีเนี่ย เข้ามุ้ง กลางมุ้งโอ้โหมันก็เข้ามันก็ ดันเข้าไป
ค่ะ
ดันเข้าไปหาคน
อืม
ไล่ต้องแวกต้องไล่ไล่เราแวกเราก็ขุดไม้ โอ้รำคาญมาก
อืม แล้วลุงคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรคะทำไมมันต้องมาแต่บ้านเราบ้านเดียว สิบหกปีทุกปีเลย
คนนี่มัน ผมบอกไม่ถูก
อืม
และที่เราเห็นคือแมลงกลุ่มมอดแป้งหรือเรียกว่าด้วงดำออกมาจำนวนมหาศาลเช่นนี้ก็เพราะมันจะออกหากินและผสมพันธุ์กัน ก่อนจะกลับไปวางไข่ในดินอีกครั้งหนึ่ง และหากสังเกตมันจะมายึดสถานที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านทำจากไม้หรือปูนก็ตามแต่ดูเหมือนว่ามันจะชอบบ้านไม้มากกว่าเพราะมีความชื้นและเย็น แม้กองทัพแมลงพวกนี้จะไม่มีพิษแต่ถ้ามันเข้าหูหรือเข้าร่างกายก็สร้างอันตรายได้เช่นกัน ที่สำคัญมันสร้างความรำคาญเป็นอย่างมากสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในแหล่งของมัน
พ่นยุงมาจ้ะแต่ทีนี้
ส่วนที่บ้านหลังนี้ที่ต้องพบกับด้วงดำทุกๆปีมาตลอด สิบหก ปีนั้นก็เพราะว่าบ้านหลังนี้มีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์โดยเฉพาะไม้ที่สร้างแบบเป็นไม้เก่าและมีไม้บางส่วนเป็นไม้ตาล ที่เป็นแหล่งอาหารชั้นดีของแมลงชนิดนี้ด้วย และพื้นที่หลังบ้านก็เคยทำเล้าไก่มาก่อนซึ่งอาจจะมีรังของแมลงพวกนี้อาศัยอยู่รอบๆบ้านก็เป็นได้
เห็นเลยแหละ เต็มหมดแล้วเนี่ย
เพื่อยืนยันคำตอบและให้ผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำอย่างชัดเจนเราจึงลงสำรวจบ้านไม้อีกหลังหนึ่งที่ห่างออกไปจากบ้านที่แมลงบุกยึดแล้วก็พบว่า
แล้วมีแมลงอะไรมาบุกยึดบ้านบ้างไหม
ไม่เคยมีตัวอะไรเลย
คิดว่าเป็นเพราะอะไรคะทำไมบ้านเราถึง
ก็ไม่รู้มันจะเกี่ยวกับไม้อะไรแต่บ้านเขานะเขามุงไม้ตาล
แมลง อืม
ก็ใช้ไม้ตาลมุงนะ
ค่ะ
แล้วนี่บ้านนี่มัน มันไม่ใช่อะมันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่มันจะมาต้องอะไรมันก็มาอยู่บ้านเดียวนะ
อืม อืมค่ะ
บ้านคนอื่นกี่บ้านก็ไม่มา
ค่ะ
แหล่งเพาะพันธุ์มันสำคัญที่สุด สมมติว่าเราอยู่ใกล้แหล่งเพาะพันธุ์มันใช่ไหมเราก็ควรที่จะต้องกำจัดแหล่งอาหารของเขา ก็คือพวกเศษซากพืชที่อยู่รอบบ้านเราแหละพยายามเก็บกวาดให้ให้ให้สะอาด อย่าปล่อยเป็นกองไว้ หรือว่าพวก จริงอีกอันอีกอันหนึ่งคือกองปุ๋ยหมัก กองปุ๋ยหมักก็เสี่ยงที่จะมีพวกนี้เยอะ คือรอบๆบ้านพยายามเก็บให้เรียบร้อย แล้วตัวในบ้านเองในบ้านเองถ้าเกิดว่ามันชื้นมันอับพยายามทำให้มันระบายอากาศ นะคะ พยายามให้ลดความชื้นลง หรือว่าถ้ามีเชื้อราอยู่เยอะพยายาม ก็กำจัดเชื้อราออก นะคะกำจัดเชื้อราอะไรเงี้ยก็จะลดจะลดพวกนี้เข้ามาได้ พวกนี้เป็นแมลงที่เล่นไฟกลางคืน นะคะ ก็พยายามเปิดเอาเป็นสปอตไลท์ก็ได้ ไว้ข้างนอกบ้านอย่าไปเปิดในบ้านนะมันจะยิ่งล่อเข้ามาในบ้านคือเปิดไว้ข้างนอกบ้านเพื่อล่อให้ข้างในมันออก แล้วก็ข้างนอกก็ให้มันอยู่ข้างนอกซะอย่าอย่าเข้าบ้านเรา เราอยากจะให้สารเคมีมันเป็นทางเลือกสุดท้ายเลยถ้าแบบวิธีอื่นใช้ไม่ได้แล้ว สารเคมีก็ได้ในกรณีที่ สมมติว่าเขาไปแล้วเขาไปแล้วแล้วเรารู้ว่าช่วงนี้เขาจะมาอีกเราก็พยายามเอาเอา สารเคมี หรืออะไรเขาเรียกว่าผสมกับกับสารเคลือบไม้เลยก็ได้ค่ะทาตามที่เป็น เป็นรอยที่เขาจะมุดเข้ามาได้อย่างเงี้ย ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
คือทากันไว้ก่อน
ใช่ตามตามขอบตามมุมที่เขาอยู่ตามเพดานอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าตามที่ที่เราคลุกคลีก็ไม่อยากให้ใช้สารเคมีเพราะอันตรายกับคน
กว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับที่แมลงปีกแข็งนับล้านตัววนเวียนกลับมา เจ้าของบ้านกับชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าพวกเขาทำทุกหนทางแล้ว แต่มันก็ยังกลับมาแบบนี้เป็นประจำทุกปี ก็คงต้องฝากไปยังผู้เชี่ยวชาญและผู้รู้จริง ลงไปแก้ปัญหานี้ให้กับชาวบ้านด้วยตัวเองก็น่าจะดีกว่าครับ อีกหนึ่งประเด็นที่มักจะมาพร้อมกับหน้าร้อนแล้วก็มีการสูญเสียในทุกๆปีจนกลายเป็นปัญหาหลักในบ้านเราก็คือเรื่องของเด็กจมน้ำนะครับ เพราะเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนเด็กๆก็มักจะชวนกันไปเล่นน้ำจนทำให้จมน้ำเสียชีวิตหลายต่อหลายรายด้วยกัน ซึ่งข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขพบว่าในปีที่ผ่านมามีสถิติผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำสูงถึง สามพัน กว่ารายและเป็นเด็กช่วงอายุ สิบห้า ปีจมน้ำสูงสุดกว่า เจ็ดร้อย รายด้วยกัน เห็นสถิติแบบนี้แล้วก็อย่าชะล่าใจไปนะครับ เพราะความสูญเสียอาจเกิดขึ้นกับคุณได้ อย่างเช่นกรณีนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุเด็กจมน้ำบริเวณคลองบางกอกใหญ่ใต้สะพานอนุทินสวัสดิ์ เบื้องต้นทราบว่าเด็กๆกลุ่มนี้ได้มาเล่นน้ำคลายร้อนกันตามปกติ แต่นายอภิยุทธ์นันทภักดิ์หรือเสืออายุ สิบหก ปี กลับจมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆ
โดดทั้งหกคนเลย แต่เพื่อนโผล่ขึ้นมา
เพื่อนโผล่มาแล้วก็หายโผล่แล้วก็หายไป ผมมาว่ายน้ำกันแข่งครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันไม่แข่ง มันก็เคยบอกว่าผมเดินมากระโดดลงไปเลย
ทีมนักประดาน้ำมูลนิธิร่วมกตัญญู ระดมกำลังกันค้นหาตัวผู้สูญหาย แม้ว่าเขาจะจมน้ำเป็นเวลานานหลายสิบนาทีแล้วแต่ทุกคนยังคงมีความหวังลึกๆว่าเขาอาจจะรอดชีวิตกลับมาได้
ช่วงนั้นเป็นวันอาทิตย์เรือจะวิ่งเยอะมากฮะเรือท่องเที่ยวแล้วก็ประตูน้ำเปิดเขาก็ต้องปิดประตูน้ำแล้วก็ให้เรือหยุดวิ่งเราต้องรีบดำเนินการนะใช้นักประดาน้ำห้าตัวลงต่อตัวกันในน้ำห้าตัวแล้วก็ search เป็นแนวแนวแนวขวางแม่น้ำไปฮะ
การค้นหาดำเนินไปไม่ถึง ยี่สิบ นาที สุดท้ายทีมนักประดาน้ำก็ได้ส่งสัญญาณให้คนบนฝั่งรู้ว่า พบร่างของเสือแล้ว แล้วก็เป็นนาทีเดียวกันกับที่ทุกคนได้ทราบว่า ลมหายใจของเสือได้ถูกกลืนหายไปในคลองแห่งนี้ด้วยเช่นกัน การจากไปอย่างกระทันหันนี้ ทำให้ผู้เป็นยายยากที่จะทำใจได้ และยิ่งไปกว่านั้นคุณยายที่เลี้ยงเสือมาตั้งแต่เด็กๆก็ไม่คิดว่าเสือจะมาจมน้ำเพราะเขาเป็นคนกลัวน้ำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เขาเป็นคนกลัวน้ำมากเลยอ่ะนะเพราะเขาว่ายน้ำไม่เป็นด้วย ไม่เคยว่ายน้ำไม่รู้อีท่าอะไรเพื่อนก็ลงโคลงโคลงโคลงกระโดดจากไอ้สะพาน โค้งอ่ะแล้วก็ตีลังกาลงไปเลยถอดเสื้อออกรองเท้าวางโทรศัพท์วาง เขาเล่ากันมานะคะ
ไม่มีใครทราบว่าเพราะอะไรคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นอย่างเสือ จึงตัดสินใจกระโดดลงไปเล่นน้ำในวันนั้น คำตอบคงถูกปิดตายไปพร้อมกับลมหายใจของเขาที่หมดลง แต่สิ่งหนึ่งที่ถูกทิ้งเอาไว้ก็คือ คราบน้ำตาของคนข้างหลัง ที่ต้องสูญเสียผู้ที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ และผู้ที่เสียใจไม่น้อยไปกว่าใครก็คือเพื่อนของเขา ที่เห็นเขาจมหายไปต่อหน้าต่อตา แม้ว่าจะพยายามช่วยเหลือจนสุดกำลังแล้วก็ตาม
ทำไมเราถึงหวดเพื่อน
เหมือนผมช่วยเขาไม่ได้อะ คือปกติก็ไปเล่นกัน แต่เสือก็ไม่เคยโดด ในนี้พอเขาขึ้นไปบนสะพานเขาก็โดดลงมา พอกระโดดลงมาปุ๊บเขาก็บอกว่า ช่วยด้วยจะจมน้ำแล้วว่ายน้ำไม่เป็นพอผมกระโดดลงไปช่วยเขาเขาก็กดผมลงน้ำแล้วก็เพื่อนอีกสองคนก็โดนกดเหมือนกันพอผมไม่ไหวแล้วผมขึ้นไปบนบกแล้วก็บอกให้ทหารช่วยแล้วทีนี้ เสือหมดแรงครับเขาก็จมเลย คือเขาจมหายไปแล้วครับพี่ทหารก็ลงไปแล้วหาไม่เจอ ขอโทษที่วันนั้นช่วยไม่ได้ครับทำเต็มที่แล้ว
ก็ต้องฝากเตือนไปยังคนที่คิดจะทำกิจกรรมทางน้ำหรือว่าไปเล่นน้ำในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับว่าอย่างแรกเราควรมีทักษะพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำการลอยตัวหรือว่าการเอาตัวรอดให้ดีซะก่อนนะครับอย่างที่สองก็ควรจะสวมใส่เสื้อชูชีพหรือว่าอุปกรณ์ป้องกันก่อนจะลงน้ำทุกครั้งและสุดท้ายควรปฏิบัติตามกฎกติกาคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะครับส่วนในกรณีของการช่วยเหลือผู้ที่จมน้ำนะครับคนที่จะเข้าไปช่วยเหลือจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลัก เพราะถึงแม้ว่าคุณจะว่ายน้ำเก่งสักแค่ไหนก็มีโอกาสพลาดท่าจมน้ำได้เหมือนกันนะครับทางที่ดีแนะนำให้ใช้หลักตะโกนโยนยื่นซึ่งก็คือเมื่อพบคนจมน้ำก็ให้ตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนใกล้เคียงแล้วก็หาวัสดุที่ลอยน้ำโยนไปให้เขาให้เขาคว้าเอาไว้หรือไม่ก็หาวัสดุที่ยาวๆนะครับยื่นไปให้เขาจับแล้วก็ทำการลากขึ้นมาเท่านี้ก็จะทำให้ปลอดภัยทั้งคนช่วยและคนที่กำลังจมน้ำครับ นอกจากปัญหาเรื่องการจมน้ำจะกลายเป็นมัจจุราชฆ่าชีวิตคนไปนักต่อนักในช่วงหน้าร้อนแล้วยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่สามารถฆ่าชีวิตได้เหมือนกันนั่นก็คือโรคระบบทางเดินอาหารที่เกิดจากการกินของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าอากาศร้อนจะทำให้ของสดของคาวที่ไม่ได้แช่แข็งอย่างดีเน่าเสียได้ง่ายๆนะครับและถ้าหากว่าเราทานเข้าไปก็อาจจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องร่วงหรือไม่ก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ฉะนั้นนะครับเราไม่ควรมองข้ามการเลือกทานอาหารอย่างหน้าร้อนแบบนี้นะครับหลายคนก็มักจะพากันไปท่องเที่ยวทะเลแล้วก็สั่งอาหารทะเลมาทำกินกันซึ่งหนึ่งในเมนูยอดฮิตนั่นก็คือไข่แมงดา แต่เราจะมีการเลือกไข่แมงดาอย่างไรให้ปลอดภัยและไม่เกิดการสูญเสียชีวิตเหมือนกับเหตุการณ์นี้ครับ
ไข่แมงดาทะเล เมื่อนำมาปรุงสุกหรือประกอบอาหารก็กลายเป็นอาหารเลิศรส และมีราคาหลายร้อยบาทต่อตัวด้วย หลายคนได้ลิ้มลอง หลายคนก็ติดใจ แต่ก็มีอีกหลายคนครับที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับเมนูซ่อนพิษชนิดนี้ อย่างเช่นเหตุการณ์ล่าสุด คุณกัญญาพรรอดภัย ชาวจังหวัดสระแก้ว ก็ต้องมาจบชีวิตเพราะแมงดาทะเล หลังจากที่ได้กินไปเพียงไม่กี่คำเท่านั้น แม้ญาติจะเร่งพาตัวเธอไปส่งโรงพยาบาล แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก คุณกัญญาพรและสามีพร้อมเพื่อนบ้านอีกสองคน ได้ไปซื้อแมงดาทะเลจากตลาดที่ใกล้บ้านเพื่อนำมารับประทานกัน ซึ่งปกติเธอเป็นคนที่ชอบกินไข่แมงดาทะเลอยู่แล้วและก็จะรู้วิธีนำแมงดาทะเลมาประกอบอาหารเป็นอย่างดีด้วย แต่ครั้งนี้ร้านที่เธอไปซื้อมีขายแต่แมงดาทะเลที่ปรุงสุกเอาไว้แล้วจึงยากต่อการสังเกตลักษณะที่อาจจะเป็นพิษได้ แต่ก็ไม่ได้มีใครเอะใจอะไรเพราะไว้ใจร้านค้าที่นำมาขาย แต่เมื่อทานไปเพียงไม่กี่คำ แต่ละคนก็เริ่มมีอาการมือชาและก็ลิ้นชา ซึ่งตัวคุณกัญญาพรเอง มีอาการร้ายแรงที่สุดเธอเริ่มหายใจไม่ออก สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล แพทย์ลงความเห็นว่าสาเหตุมาจากการได้รับพิษจากไข่แมงดาทะเลครับ เหตุการณ์นี้ทำให้แมงดาทะเลกลายเป็นที่สนใจอีกครั้งในสังคม กับคำถามที่ตามมาว่าแมงดาทะเลชนิดไหนที่สามารถรับประทานได้ และแมงดาทะเลชนิดไหนที่ซ่อนพิษร้ายเอาไว้
ตอนนี้นะคะในรายงานเกี่ยวกับชนิดของแมงดาทะเลที่เราพบเนี่ยทั่วโลกเลยนะคะมีทั้งหมดสี่ชนิดด้วยกันนะคะแต่เราจะพบชนิดหลักๆเลยในประเทศไทยเนี่ยทั้งหมดสองชนิดด้วยกันนะคะชนิดแรกเนี่ยก็คือจะเป็นแมงดาจานนะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะที่เป็นชนิดที่เรามักจะเป็นกังวลกันเนื่องจากความเป็นพิษของมันเนาะเราจะเรียกว่าแมงดาถ้วย
หลายๆคนเคยทราบมาแล้วนะครับว่าแมงดาถ้วยมีพิษในตัวไม่สามารถนำมากินได้และแมงดาจานเป็นแมงดาทะเลที่นิยมนำมากินกันเพราะเชื่อว่าไม่มีพิษในตัวแต่หากมองจากภายนอกแล้วแมงดาทะเลสองชนิดนี้มีความคล้ายคลึงกันมากทีเดียวจนอาจจะปะปนไปกลายเป็นอาหารในจานได้
อย่างแรกเลยแมงดาจานในกลุ่มที่มันเป็น ชนิดไกแก๊สเนี่ยเขาจะมีหนามแหลมคมนะคะยื่นออกมาตรงระหว่างบริเวณด้านข้างตัวอย่างนี้นะคะเห็นชัดเจนมากนะคะคือหางเขาจะนูนขึ้นมาเป็นเหมือนสามเหลี่ยมอะค่ะถ้าเกิดสมมุติเราได้มีโอกาสตัดเขาจะเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมชัดเลยตรงนี้จะช่วยจะช่วยให้เรานะคะคัดกรองนะคะชนิดของแมงดาได้ในระดับเบื้องต้นเนาะหางของแมงดาถ้วยนะคะถ้าเกิดเราได้มีโอกาสตัดหางออกก็คือถ้าตัดแล้วนะคะมันก็จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆเป็นวงกลม
ค่ะ
นะคะหรือว่าเป็นวงรีๆหน่อยคือจะไม่มีความเป็นมุมเป็นเป็นเหลี่ยม
ค่ะ
ถ้าเกิดเราจับสัมผัสดูเนาะมันก็จะไม่มีความคม
คือถ้าเราเจอแมงดาลักษณะที่แบบหางกลมๆมนๆประมาณนี้ก็คือให้ตีไว้ก่อนว่ามีพิษ
อ่าเราต้องตั้งข้อสมมติฐานว่าอาจจะมีพิษเป็นแมงดาหางกลมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นแมงดาหางกลมเนี่ยก็คือตามรายงานเนี่ยมีพิษหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แมงดาจานเป็นแมงดาที่ไม่มีพิษในตัว สามารถสังเกตได้ง่ายๆจากหางที่มีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมชัดเจน และหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป ซึ่งหลายต่อหลายคนก็นิยมรับประทานกันเพราะเชื่อว่าปลอดภัยหายห่วง แต่ก็มีบางกรณีครับที่มีรายงานว่ามีผู้ที่ได้รับประทานแมงดาจานเข้าไปแล้วเกิดอาการเป็นพิษ ซึ่งในกรณีนี้ก็เกิดมาจากปัจจัยที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม และก็ถิ่นที่อยู่อาศัยส่งผลให้แมงดาจานเป็นพิษได้เหมือนกันนะครับ
หมายถึงแมงดาจานก็ก็มีมีสิทธิ์ที่ได้รับเชื้อ
ใช่ค่ะ มีสิทธิ์ขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วย ถ้าเกิดว่ามีปรากฏการณ์น้ำเขียวนะคะ หรือปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬเกิดขึ้น แล้วปรากฏขี้ปลาวาฬนั้นเนี่ยนะคะ มาจากนะคะแพลงก์ตอนพวกกลุ่มไดโนแฟลเจลเลตที่เป็นพิษก็จะมีพิษสะสมอยู่นะคะ แมงดาก็จะได้รับพิษกลับเข้ามาด้วย
ปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬหรือแพลงก์ตอนบลูมในอดีตมักจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนแต่ปัจจุบันนี้ด้วยสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในหลายๆฤดูไม่สม่ำเสมอ ซึ่งแพลงก์ตอนบางชนิดก็เป็นพิษและบางชนิดก็ไม่เป็นพิษครับ
คือบางคนอาจจะชะล่าใจอย่างที่บอก เราอาจจะไปมั่นใจว่าอาอาจจะเป็นชนิดที่เรารู้จัก เราไม่ทราบว่าแมงดานั้นเนี่ยเขาไปมีโอกาสไปกินแพลงก์ตอนที่เป็นพิษมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดเป็นเฉพาะเป็นไข่แมงดามาเลยอย่างเงี้ยมาจากชนิดที่เป็นพิษหรือเปล่า ความร้อนไม่สามารถที่จะทำลายพิษของแมงดาได้ แม้จะปรุงสุกแล้วพิษก็ยังคงอยู่เช่นเดิม ถ้าจะกินก็เท่ากับว่าคุณพร้อมรับความเสี่ยง ในการที่จะได้รับพิษ
เรื่องจริงไม่น่าจริง การละเล่นโบราณ ตีคลีลูกไฟ เรื่องจริงผ่านจอ